โย สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ในระดับม .สี่ ม .ห้า ม .หก นะครับ คุณครูจะพูดถึงเนื้อหาการสอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณสอบคราวนี้ทั้งม .สี่ ม .ห้า ม .หก คุณครูเอามาจากในหนังสือส่วนใหญ่เลยนะครับ เยอะแยะตาแปะไก่เลยนะครับ เอามาสอบนะครับ ไม่มีนอกโลกดาวอังคารไม่มีนะครับ เอามาจากหนังสือรับประกันว่าถ้าเกิดอยู่ดูหนังสือนะครับ อยู่ก็จะสอบผ่าน สอบคราวนี้สอบ unit เดียวนะครับหนึ่ง unit เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็น unit ห้านะครับม .สี่ ก็ใช้ unit ห้า ของหนังสือม .สี่ ม .ห้า ก็ใช้ unit ห้า ของหนังสือม .ห้า ม .หก ก็ใช้หนังสือใช้ unit ห้า ของม .หก นะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดกันสอบเลย โย นะครับ ก็คือ multiple choice สามสิบ ข้อเหมือนเดิม translating สิบ ข้อนำมาจาก reading สอง นะครับ นักเรียนระวังตรงนี้นะครับ translating นำมาจาก reading สอง นักเรียนไปดูที่ reading สอง นะครับ คุณครูจะเลือกมาหนึ่ง paragraph นะครับ ประมาณ สิบ ข้อนะครับ ถ้าไม่พอก็เอา paragraph อื่นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ให้มันครบ สิบ ข้อนะครับ ก็คือ reading สอง ก็คือ the world most popular drink นะครับ ในม .สี่ นะครับ คุณครูก็จะเอาอันเนี้ยมาหนึ่ง paragraph มาเป็นงานแปลนะครับ แล้วก็ writing your write your own sentences เอามา สิบ ข้อ ซึ่งคำศัพท์เอามาจาก reading หนึ่ง กับ reading สอง อย่างละ ห้า คำนะครับ เอามาจาก reading หนึ่ง กับ reading สอง อย่างละ ห้า คำโยนะครับ ก็นี่ก็คือจบม .สี่ นะครับ ไม่มีอะไรยากครับฟึบครูผ่านไปม .ห้า เลยนะครับม .ห้า ก็ multiple choice สามสิบ ข้อ translating สิบ ข้อก็คือแปลเอามาจาก reading สอง ของหนังสือม .ห้า นะครับ แล้วก็ write your own sentences เอามา ห้า คำจาก reading หนึ่ง เอามา ห้า คำจาก reading สอง นะครับ vocabulary นะครับ ทั้งหมดก็รวมเป็น ห้าสิบ ข้อนะครับ ใช้เวลาในม .สี่ ม .ห้า ม .หก จะใช้เวลา หกสิบ นาทีนะครับ ท่านมีเวลา หกสิบ นาที แล้วงานเขียนหนังสือนะครับ กรุณาเขียนตัวใหญ่ๆนะครับ คุณครูจะได้ตรวจอย่างสบายลูกกระตานะครับ เพราะว่าครูต้องตรวจ ห้าพัน ข้อครับ ตรวจทีตาจะบอดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ทีนี้ในม .หก ก็เช่นกันนะครับ multiple choice สามสิบ translating สิบ เอามาจาก reading สอง นะครับ แล้ว write your own sentences นะครับ เอามาจาก reading หนึ่ง ห้า คำ เอามาจาก reading สอง ห้า คำ รวมเป็นทั้งหมดเบ็ดเสร็จ ห้าสิบ คำนะครับ Unit ห้า เช่นกันนะครับ Reading สอง ก็คือ What's for breakfast นะครับ ในม หก นะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็สอบแค่ unit เดียวนะครับ unit เดียวเท่านั้น unit ห้า ทั้งม สี่ ม ห้า ม หก สอบ unit เดียวนะครับ unit ห้า นะครับ หกสิบ นาที หกสิบ นะครับ หกสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ในการสอบปกติเมื่อคราวก่อนเราสอบ เก้าสิบ คราวนี้เราใช้เวลา หกสิบ นาทีนะครับ ก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการดูหนังสือในการสอบนะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ โย
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.